สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมา แกงหน่อไม้กับปิ้งปลาครับมื้อนี้ มา มา แกงหน่อไม้พี่น้อง เอามาอีกแล้ว ตำบักพริก ตำบักพริกใส่แกงหน่อไม้ เบิ่งเฮ็ดโคโลคิเล อันนี้น้ำยานางพี่น้อง ยานาง น้ำยานาง เครื่องปรุงเครื่องหยังก็เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันตอนปรุงพี่น้อง ไป เร่งด่วน เร่งด่วน ไฟมัน <laughs> เบิ่งพี่น้อง
ไฟแรง
ใส่ไฟแรงเลย ปั่นมาเรียบร้อยครับ ใส่กับข้าวเบือ อยู่ในครัวนี่ล่ะมื้อนี้ เฮ้ย น้ำยานางมาขนาดแท้ เขียวลืมๆ เลย เฮ้ย จัดอยู่ในครัวน้องสาว หน่อไม้ต้มมาแล้วพี่น้อง ต้มมาแบบจืด ซาซิมเบิ่งว่า จืดดีครับ เอาบักพริกลงไปพี่น้อง ล้างเอาอยู่ฮอดอยู่ในครกเด้ มันจั่งเข้มข้นเพิ่นว่า
น้ำล้างครก
น้ำล้างครกนี่ละ มันจั่งแซ่บ <laughs> โอ้ ไฟแฮงขนาดเลย เบิ่งพี่น้อง ต้องใส่เตาแบบนี้มันจั่งคัก เตาถ่านบ้านๆ เฮาใส่ฟืนเนาะ ปกติใส่เตาแก๊สมันก็เบ้อคักอยู่ดอก อ้าว แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ บ่าวท้าวหันใหม่ หันใหม่ หันใหม่ มาทางพี้ เอาลงไปพี่น้อง พริกหลอพริกหยังก็ลงไปบาดนี้ บู๊ พริกหลอแล้วมันจะจวดคัก ปรุงด้วยปลาแดกพี่น้อง เอา ใส่ลงไป มื้อนี้ใส่ผักหวานนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ผักหวานกับบักบวบ แป้งนัวแป้งหยังใส่ลงไปครับบาดนี้ เอาแบบฟ้าวๆ ฟ้าวฟัง <laughs> ให้พี่น้องเบิ่ง
อันนี้ก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลย บวบ เฮาปรุงอันแล้วก็ให้น้ำมันสิเดือดๆ จักหน่อยครับ ให้ตัวนี้มันสุก ให้น้ำยานางมันสุก เพราะว่าหน่อไม้มันก็สุกมาแล้วครับ บ่โดน คราวเดียว เฮ้ย เบิ่งพี่น้องนะ คนไปตลอดได้บัดนี้ เพราะว่าหยังบัดนี้ มันสิติดก้น ติดก้นหม้อ ข้าวเบือเด้ ตำข้าวเบือใส่กับยานาง ตำข้าวเบือใส่กับยานาง พี้ ทางพี้ เบิ่ง ให้พี่น้องมาเบิ่งทางพี้ ได้ผักหวานมาครับพี่น้อง นี่ผักหวานป่า ผักหวานป่า นี่ผักกะแยง ผักกะแยงนาครับ เบิ่ง แบบนี้แล้วมันหอมดี มันอันนั้น มันแก่ เอาออกจากผักหวานก่อน ใส่กับปิ้งปลาโขงพี่น้องบาดนี้ ปลาขาวปลาโขง โอ้ แมง บ่แมงทู่ เป็นแมงเทน แมงวันฮันเดรดมาหลายเลยเดี๋ยวนี้ นี่ เอาเบิ่งบาดนี้ ควรบ่ควรแล้วแต่สิสุมละบาดนี้ ใส่เข้าไป
ปื้อ
ปื้อปื้อ หม้อได้ดำปื้อปื้อนี่ หม้อดำปื้อปื้อเลย อยู่ครัวน้องสาวคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไส เฮ็ดอยู่ในครัวมันจั่งลมบ่แฮง มื้อนี้ก็ยังมีลมอยู่ แต่ว่าก็ลมบ่แฮงปานใด พอวือๆ จักหน่อย นี่ถืกไฟแล้วข้าวเบือ ถืกไฟแล้วข้าวเบือเพิ่นก็สิแบบพุขึ้นมาละ นี่
ต้องคนให้มันได้แต่ทีแรก
คนให้มันได้แต่ทีแรก คันซั่นติดก้นหม้อ ติดก้นหม้อมันสิ เขาเอิ้นหยังวะ มันสิขิวจักหน่อย เอ้า ทักทายพี่ทักทายน้องทางช่องบ่าวท้าวแหน่
สวัสดีค่ะ
เพิ่นก็ไปจัดช่องเพิ่นแล้วล่ะ พี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่ชวนน้องสาวมากินนำแหน่ว่าซั่น เพิ่นถ่ายอยู่ช่องเพิ่น เพิ่นก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปกินอีกก็คือสิอิ่มๆ เลย <laughs> กินบ่ได้เด้ ซุมื้อนี้
มาเวลาเดียวกันเนาะ
ซุมื้อนี้มีเนื้อมีหนังขึ้นมา ครัวนี่ก็บังไว้ครับ บ่ได้เฮ็ดครัวโล่ง เพราะว่าหยัง ลมมันแฮง ลมมันแฮง ลมมันพัด ขี้ฝุ่นมันหลาย ก็เลยจัดแบบนี้ <coughs> เอา ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย วิธีการเฮ็ดคร่าวๆ ครับพี่น้อง ไปบ่ได้นั่งกินโลด บางมื้อก็นั่งกินโลด บางมื้อก็ถ่าย พี้ ผักกับผักแกล้มพี่น้อง มะระ หมากผักไส่ <coughs> หมากผักไส่ หมากมะระขี้นกพี้ ผักซี ผักซีซ้างนำแหน่ บักเขือพร้อม ปะ จากสวนทั้งนั้นเลย พู้นนะ ปิดฝาหม้อไว้จักหน่อย ฟดบวกบวกบวกขึ้น พี่น้องก็สิว่า มันคือบ่ฟดว่าติ มันก็ฟดอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่า นะ เห็นบ่ ฟังเสียง ฟังเสียง เห็นบ่ มันกำลังนี่พี่น้อง ยุบยับยุบยับขึ้น นี่ เอ้า ปะไว้จักคราว มาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งพี่น้อง หลังจากปะไว้ นี่พี่น้อง ฟดบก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 ละบาดนี่ เอ้า ผักกะแยง ผักหวานลง ซิม ปรุง <laughs> คันบ่นัวก็เอาปลาแดกใส่เท่านั้นตั๊วเนาะพี่น้อง เอา หันมาทางนี้ โอ้ย
ผักกะแยงในอันนี้บ่
เออ ได้ผักกะแยงบ้านเฮา ผักกะแยงแหน่ ผักหวานลงไปพี่น้อง เอ้ย พุ้นน่ะ โคเล่โคเล่ ผักหวานนี่อย่าให้มันสุกแฮงครับ ใส่บัดสิวาง บัดสิปรุง นี่ ใส่บักบวบพร้อม ใส่ โอ้ หอมห่วยๆ มาเลย ลงผักกะแยง ซิมเบิ่งดูเลย ซิมเบิ่งดูมันนัวหรือบ่ บ่ได้ซิมเลยพี่น้องนะ เป็นจั่งใด เอาจั่งซี้อีก ขาดนัว
ผักหวานลงมันหวานบ่
ผักหวานลงมันหวาน เบิ่งติพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย ฟดบกๆ เลย ไป ปรุงเลย ผักหวานมันสิสุกโพด ผักหวานนี่เอาสำลาส่ำหนึ่ง สำลาผักหวาน <laughs>
เรียบร้อย
โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย พู้นน่ะ ไปพี่น้องไป ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวทีนี้ มาพี่น้องมา เรียบร้อย แกงฮ้อนๆ ฮ้อนเลยมื้อนี้ มา ใส่ผักหวาน ใส่ผักกะแยง ผักกะแยงบ้านๆ เอา ใส่บักบวบนำ ปิ้งปลาของพี่น้องบาดนี้ เอา ปิ้งปลาขาว ปลาขาวของ ปลาของ <laughs> เอา ผักกับผักแกล้มจากสวน หมากผักไส่ มะเขือ หมากมะระ ผักชี ผักชีซ้างนำ เอา มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว ข้าวกะข้าวฮ้อนบาดนี้ เอาเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน ข้างกระต๊อบนี่ล่ะ บ่าวท้าวตาย้อยข้างหนึ่ง มันเป็นตูบๆ เอา อย่ามันพี่น้อง แจ่วบ่เอา เอานี่โลด มาพี่น้องมา เย็นเลยตัวนี้ ปลาของหอม ใส่ลูกโดดไปนำ ซดใส่ ซดใส่โลดพี่น้อง พี้ เป็นหม้อ ผักหวาน มันออกหวานๆ นำบ่ เขาเอิ้นผักหวานเนาะ โอ้ ยังฮ้อนอยู่เด้บักบวบ เบิ่ง ตอนกูลูกอีหลีเลย มันดีครับ เบิ่ง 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 ก้าง ก้าง อุ้ย ก้าง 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 อบโพนไปเลย <laughs> อู้ หลุดมือ <laughs> เต็มหน้าบ่าวท้าวเลยบาดนี้ ฟ้าวลงคัก บ่เต็มกล้องบ่าวท้าวอยู่ <laughs> อาหารบ้านๆ แซ่บคัก แกงหน่อไม้ โอ้ย โอ้ หอมผักกะแยงดีครับ ก้างแงม ก้างแงม ปลาซิวนี่พี่น้อง ปลาซิวอ่าวบ่เขาเอิ้น <laughs> หมากมะระหน่วยส่ำนี้พอดี เอาน้ำมาซดก่อนพี่น้อง น้ำที่อุ่นๆ ใส่เข้าไป โอ้ย น้องเอ้ย เอา ตักเอาก่อน ตักเอาแต่น้ำเลยเดี๋ยวนี้ มาซดอุ่นๆ นัวๆ หอมๆ ก้อยมึงเนี่ยเนาะ โอ้ย ใส่เข้าไปนำกัน กินหมากพริกกับแกงหน่อไม้ <laughs> หาเบิ่งเพิ่นสิฮ้อนคอ ก้างแง้ม กินแนวบ่มีเลือดมียาง เอามา ยามข้าวเขียวพี่น้องไปหาหน่อไม้ยามนั้นแซ่บๆ เด้ โอ้ ซดใส่ ซดใส่ แซ่บครับ ช่วงนี้ก็หันอวยมาทางบ้านๆ เนาะ ใส่แบบบ้านๆ กว่า <laughs> ช่วงได้ลงทะเลก็ลงทะเลคักพี่น้อง ปลาก็ยังหลายตัวอยู่พี่น้อง มันดีครับ หมุมใส่ทั้งหน่อไม้ เอ้ย เอ้า อีกจักหน่อย โอ้ คักพี่น้อง แซ่บ พู้นนะ เมนูข้าวสิเบิดติบ ข้าวฮ้อนๆ พอดีแซ่บ ใส่กับแกงหน่อไม้ ผักนี่เอามายามใดบ่เบิดพี่น้องวะ มันก็บ่เบิดพี่น้อง ก็ไปแช่ตู้แช่หยังไว้นะครับ เอาไปกินมื้อหน้า เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ มื้อนี้เมนูบ้านๆ นะครับ อาหารบ้านๆ แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน ใส่บักบวบ กินกับปิ้งปลา หอมๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศมีลมโชยนำจักหน่อยนะครับ อยู่นี่ละ กระต๊อบนี่ละ ข้างกอไผ่นะครับ ออกไปท่งไฮ่ท่งนาก็ โอ้ย แดดแฮงนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนนะครับ บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับ ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนั้นคือหมายความว่า ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นนิมิตหมายอันดีครับพี่น้องเนาะ อโรคยาปรมาลาภา เพิ่นว่า ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ <laughs> แม่นบ่แหละ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ